นี่คือลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อรวยอัคคสาโลนะคะที่วัดมาบตาพุธนะคะแล้วรุ่นนี้พี่ป้อมเราปลุกเสกอยู่สองรุ่นรุ่นอะไรบ้าง
สมเด็จชินบัญชรและเสมาหัวเสือครับ
เราอยู่กันที่วัด
มาตา
มาบตาพุธจังหวัด
ละยอง
ระยองโดยหลวงพ่อ
รวย
รวยอัครสาโล
สาโล
ตามรุ่นนี้พี่จ้า
รวย
รวย รวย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 
วันนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับได้มาทำการนะครับพลีมวลสารนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับเป็นพระสมเด็จชินบัญชรรุ่นแรกนะครับ
หลวงพ่อรวย ตามรอยตำนานหลวงปู่ทิมมวลสารนะครับ เน้นก็ลูกอมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับปีประมาณปี17จีวรหลวงพ่อรวยเกศาหลวงพ่อรวยมวลสารนี้จะไปใส่ในสมเด็จชินบัญชรหลวงพ่อรวยนะครับครับ
ว่ามวลสารครบ
มวลสารนับแสนนะครับจะใส่พระราคาจอง100 บาท
ใช่ครับ
กันจะพี่ป้อมใส่พี่พัดวางหลวงพ่อ อธิษฐานจิตแล้วก็ปั๊มทันที แน่นๆ เป็นไง งาม โอ้โหเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับเป็นวาระที่หลวงพ่อรวยนะครับอายุครบ 89 ปี
โอ้
นะครับปีนี้ท่านอายุ 89 ปีนะครับเลข8นะครับก็ถือว่ารวย
ครับ
เลข9ถือว่าก้าวหน้านะครับ89 ปีหมายถึงว่ารวยแบบก้าวหน้านะครับไม่มีการย้อนกลับ
ครับ วันนี้สร้างรุ่นสมเด็จชินบัญชรหลวงพ่อรวยวัดมาตาพุธครับโอ้วันนี้ท่านอธิษฐานจิตนานมากขนาดแค่นำเลิกนะครับรุ่นนี้สร้างน้อยมากครับลังนำเลิกสร้างแค่19ลังแล้วลังปกติสร้างแค่168ลังเลขมงคล
ถ้าดูตามกระบวนการการจัดสร้างถือว่าชัดเจนมาก
นะ
ครับ
มวลสารครบ
ครับเห็นกันจะๆครับ เราจะมีการปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งช่วงบ่ายที่โบสถ์ครับ
ในโบสถ์
วันนี้เราเสกในโบสถ์นะครับตามตำราเขาว่าเสกในโบสถ์คือมหาอุดเพราะไม่มีประตูหลังนะครับเงินเข้าทางเดียวไม่มีออกครับ
ใช่
ถ้าอยากเช่ารุ่นนี้นะครับติดต่อได้ที่ในกลุ่มวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยได้เลยหรือกลุ่มของพี่เสือก็ได้ครับ
หลวงพ่อรวยนะครับแบบเป็นพระสมเด็จพระสมเด็จก็คือเขาเรียกว่าพระจักรพรรดิของพระเครื่องนะครับเสร็จแล้วมวลสารเนี่ยจากหลวงปู่ทิมแท้ๆนะครับ
โอ้
มูลค่าหลายแสนบาทนะครับมาใส่ในรุ่นนี้นะครับแต่เราให้ทำบุญแค่องค์ละ100 บาทเงินที่เราได้มานะครับรายได้ก็มาทำบุญที่วัดนี้ครับก็ถ้าใครอยากจองรุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจวัดมาตาพุทธเลยแล้วก็ทางกลุ่มพระเครื่องสายพี่เสือครับ
โอ้
รายได้ครั้งนี้นะครับเราจะนำไปมอบให้กับทางวัดนะครับเพื่อพัฒนาวัดของมาตาพุทธต่อไปนะครับ
ขออนุโมทนา <coughs> พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มาอำนวยอวยชัยในพิธี พุทธาภิเษก พระเครื่องรางของขลังรุ่นสมเด็จ ชินบัญชรเพื่อประชาชนทั้งหลายเพื่อใช้ประจำตัว ให้ตั้งใจทำดีประพฤติดีปฏิบัติชอบด้วยกายวาจาใจจะได้เป็นสิริเป็นมงคล เป็นเมตตามหานิยมแก่ตัวท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นโดยทั่วถึงการขอให้โชคดีโชคดีทุกๆคน
รุ่นนี้เมตตา เพราะเราอยู่ที่วัดหลวงพ่อ ทำให้ทุกคน สาธุ พวกเรานั้นจะต้อง